วันนี้เรามาตามติดชีวิตนี่กาญจนาวันนี้เราอยู่ที่ นี่เวิร์กพอยต์นะครับ เห็นไหมเพิ่งมาถึง วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาถ่ายรายการไมค์ทองคำไม่ใช่
เออ
ไมค์หมดหนี้
Okay. Yeah.
เผื่อได้มาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
วันนี้มาอยู่ที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าพี่ไทยรัฐวันนี้มีเทปที่3
นี่รอตรวจ โควิด ตอนนี้ตรวจโควิดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ผลเป็นไงบ้างฮะ ผลเป็นบวก <laughs> ไหน อ๋อ โอเค ใช่ ตอนนี้จะไปที่ห้องสตูแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมีรถกอล์ฟมารับ นี่เรากำลังจะไป สตู นี่คือห้องพักเก็บตัวนะครับ ให้อยู่กันแค่นี้เพราะว่าช่วงโควิด ก็อยู่เฉพาะบุคคลไป เราอัดสตูเท่าไหร่นะ14ใช่ไหม เดี๋ยวรอน้องการ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปในห้องเพื่อดูน้องการเปลี่ยนชุดนะคะ
And his name is John C.
เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวรอโปรดิวเซอร์มา บีฟ เหลืออีก1 ชั่วโมง ใช่ใช่ ทำอะไรอยู่คะ แต่งหน้าไปไหนคะ ไปร้องเพลงเหรอคะ ร้องเพลงอะไรคะ เอาไปร้องเพลงกับแม่ ผู้ใหญ่ อ๋อ แม่ชื่ออะไรคะ อ๋อ อ๋อ ดีนะถ้าบอกชื่อแม่ถูก เออป๊าป๊าชื่ออะไร <laughs> ป๊าป๊าชื่อต้อม นี่เป็นนะครับ ช่วงนี้เป็นซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยว เบื้องหลัง ซ้อมครับเนี่ยรอระหว่าง
ผู้ใหญ่ บ้านหนุ่มกระชุ่มกระชวย มีสาวสวยๆติดตามเพราะความหล่อเหลา ลูกบ้านเหมือนเดิมเริ่มรักกันใหม่ ไม่มีตำแหน่งผู้ใหญ่ เมื่อก่อนตอนเขาเป็นลูกบ้าน เราสองรักกันจนปานจะกลืน
ได้แต่งเครื่องแบบตัดมา ใหม่ๆ โก้ นักสมใจ ผู้ใหญ่บ้านนา
ถ่ายเสร็จแล้ว <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วไวมาก ได้เวลากลับแล้วฮะ